ครอบครัวหญิงไทยเดินทางมาท่องเที่ยวปีใหม่บนเกาะสมุย ไปร่วมนับถอยหลังที่สถานบันเทิงริมหาดเฉวง แต่กระทบกระทั่งกับกลุ่มต่างชาติถูกรุมกระทืบ แจ้งความคดีไม่คืบ เหิมประกาศ ฉันใหญ่ที่นี่ ไม่มีใครทำอะไรฉันได้ ฉันมีเงิน วันที่ 10 มกราคม เฟซบุ๊กเพจข่าวชื่อ Samui Fresh News ได้โพสต์คลิปภาพพร้อมข้อความเกาะสมุยฝรั่งกร่าง รุมกระทืบนักท่องเที่ยวหญิงไทยแม่ลูกน่วมอีกแล้ว และถุยน้ำลายใส่ แสดงกริยาต่ำตม ประกาศข้ามีเงินใหญ่จะทำอะไรก็ได้ ที่เกาะสมุย ที่เกิดเหตุคือบาร์บีชคลับชื่อดังที่ทุกคนรู้จักบนหาดเฉวงเกาะสมุย แจ้งความแล้วที่สน.บ่อพุดแต่ไม่คืบ กระทืบและกระชากผม ชาวสมุยช่วยกันแชร์เยอะๆ เรื่องต้องมีคนรับผิดชอบ พร้อมกับข้อความของนักท่องเที่ยวหญิงไทยรายหนึ่ง ระบุว่าคำร้องทุกข์จากฉัน วันปีใหม่ได้ไปฉลองปีใหม่กับแม่ แฟนแม่และเพื่อนรวม 4 คน ช่วงเวลาประมาณ 23 นาฬิกา 56 นาที คุณแม่และแฟนได้เดินออกไปเตรียมถ่ายรูปพลุ ซึ่งอยู่ห่างจากโต๊ะประมาณ 6 ถึง 7 ก้าว และเวลาประมาณเที่ยงคืน เราและเพื่อนก็ได้ยืนถ่ายรูปพลุบนโซฟา และได้มีชาวต่างชาติปีนขึ้นมาเหยียบบนโซฟาของเรา และได้เหยียบเท้าเรา เราจึงบอกเขาว่าเหยียบเท้าเรา แต่เขาก็ไม่สนใจอะไร และหลังจากนั้นเพื่อนของเขา 3 ถึง 4 คนก็ได้ขึ้นมาเหยียบบนโซฟาของเรา และได้เหยียบกระเป๋าสายสะพายของเราที่วางอยู่บนโซฟาทั้ง 4 ใบ เราจึงบอกให้เขาถอดรองเท้า เพราะโซฟานั้นเรากับครอบครัวนั่งมันสกปรก เขาไม่สนใจและพูดจาหยาบคายใส่ พ่นน้ำลายใส่เรากับเพื่อน แต่เราก็หลบทัน หลังจากนั้นเวลาเที่ยงคืน 4 นาที คุณแม่เดินทางกลับและพูดกับชาวต่างชาติให้ลงจากเก้าอี้ แต่พวกเขาไม่ลงและไม่สนใจ และพูดว่าพวกเขาใหญ่ที่นี่และมีเงินไม่สนใจอะไรทั้งนั้น และจะเทเบียร์ใส่หัวคุณแม่ของเรา เราจึงดันคุณแม่ออกเพื่อไม่อยากให้มีปัญหา จังหวะที่หันไปได้มีหญิงชาวต่างชาติเพื่อนของชายกลุ่มนั้นมากระชากผม เราล้มทั้งยืน ทำให้ผมที่ต่อมาขาด และข้อเท้าพลิก คุณแม่เห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปดึงเสื้อชาวต่างชาติให้ลงมา และคุณแม่ก็เสียหลักล้มไป ทำให้กลุ่มชาวต่างชาติกลุ่มนั้นรุมกระทืบคุณแม่ เป็นชายสองคนและหญิงสองคน และมีชาวต่างชาติโต๊ะข้างๆ ได้ช่วยไว้ และชายกลุ่มนั้นก็ได้ทำการต่อยชาวต่างชาติที่ช่วยคุณแม่จนเลือดออก และมีพนักงานของร้านเขามาดึงชายชาวต่างชาติออกไป และหญิงชาวต่างชาติก็กระชากผมเรา ก็ได้ไปหาเรื่องชายอีกโต๊ะหนึ่ง แต่พนักงานของร้านไม่ได้เข้ามาถามว่าเราเป็นอย่างไร และก็ได้ทำการปล่อยชาวต่างชาติพวกนั้นไป คุณแม่เจ็บที่ซี่โครง ศีรษะโน แขนเลือดออก และช้ำไปทั้งตัว ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว แต่เรื่องก็ไม่คืบหน้า ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 จนกระทั่งวันนี้ ตำรวจบอกแค่ว่ายุ่งงานเยอะ และไม่ติดตามเรื่องให้ จนทางเราต้องคอยสืบและคอยหาชาวต่างชาติพวกนั้นเอง ขอความกรุณาท่านพันตำรวจเอกยุทธนา สิริสมบัติ ผู้กำกับ สภ.บ่อผุดช่วยด้วยครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปสอบถามไปที่หญิงผู้เสียหาย คุณจอย อายุ 51 ปี เป็นผู้เสียหายพร้อมเปิดเผยและนำคลิปขณะเกิดเหตุ และใบรับรองแพทย์และบันทึกการแจ้งความมอบให้ผู้สื่อข่าวพร้อมเปิดเผยว่าในวันเกิดเหตุคือคืนวันที่ 31 ธันวาคม ต่อวันที่ 1 มกราคม 2566 ตัวเธอเองพร้อมลูกสาวและครอบครัวไปท่องเที่ยวเขาดาวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านชายหาดเฉวงหมู่ 2 ตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยพร้อมจองที่นั่งและได้มีการจ่ายค่าโต๊ะพร้อมสั่งเครื่องดื่มจนถึงเวลาเที่ยงคืนก็ได้เดินออกไปถ่ายรูปประมาณ5นาทีเดินกลับมาจะนั่งที่โต๊ะปรากฏว่าเจอผู้ชายฝรั่งยืนอยู่บนโต๊ะและโซฟาที่ตัวเองจ่ายเงินเอาไว้ซึ่งตนก็บอกให้ชาวต่างชาติลงจากโต๊ะแต่ก็ไม่ยอมลงลูกสาวของตนเข้าไปบอกเขาอีกครั้งก็ไม่ยอมลงและเขาก็ชวนผู้หญิงเป็นชาวต่างชาติอีก2คนขึ้นมายืนบนโต๊ะด้วยและก็เหยียบกระเป๋าที่วางไว้บนโต๊ะลูกสาวจึงบอกว่าทำไมต้องทำแบบนี้เขาบอกว่าเขาใหญ่ที่นี่เขามีเงินและเพื่อนของเขาก็ถุยน้ำลายใส่เพื่อนลูกสาวตนกับลูกสาวก็เดินออกไปถ่ายรูปกันต่อสักพักเดินกลับมาบนโต๊ะเขาก็ใช้เท้าเหยียบบนโต๊ะและพูดคำเดิมว่าเขาใหญ่ตนก็เลยพูดไปว่าที่นี่เมืองไทยถ้าจะใหญ่ก็ไปใหญ่ที่บ้านคุณแล้วเขาก็เอาเบียร์สาดหน้าคุณจอยผู้เสียหายกล่าวอีกว่าลูกสาวตนเลยเข้ามาขวางไว้ให้ตนเดินออกไปแต่พอตนหันหลังจะเดินออกไปเพื่อนลูกสาวก็ตะโกนบอกว่าลูกสาวโดนดึงหัวด้วยความเป็นแม่จึงเข้าไปขัดขวางเพราะลูกสาวโดนดึงและล้มลงขาแพลงผมหลุดทำให้ผู้หญิงคนที่ดึงหัวลูกสาวล้มลงพร้อมกับชายที่เป็นชาวต่างชาติช่วยพยุงเขาทั้งสองคนก็ล้มมาทับกันเมื่อชาวต่างชาติชายหญิงที่ล้มลงมาทับตนลุกขึ้นได้พวกเขาก็มากระทืบตนซึ่งคนที่กระทืบเป็นชาย2หญิง2ขณะที่ตนโดนกระทืบก็มีฝรั่งเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้แต่ชาวต่างชาติกลุ่มนั้นก็เข้าไปหาเรื่องฝรั่งกลุ่มนั้นต่อหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปมีเรื่องกับโต๊ะข้างๆอีก 2-3 โต๊ะในขณะที่ตนถูกทำร้ายก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยตนกับลูกก็ดูท่าไม่ดีเลยปรึกษากันจะไปแจ้งความเลยเข้าไปหาผู้จัดการร้านแล้วก็ขอภาพกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นหลักฐานไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมไปโรงพยาบาลเกาะสมุยเพื่อเอ็กซเรย์หมอบอกว่าซี่โครงช้ำและมีแผลฟกช้ำตามตัวหลังจากแจ้งความไป2วันก็ได้ไปสอบถามความคืบหน้าคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตำรวจที่รับแจ้งความตอบกลับมาว่าไม่มีเวลางานยุ่งมากตนถามกลับไปว่าแล้วถ้าคนร้ายหนีไปจะทำยังไงหนูอยู่ประเทศไทยหนูโดนทำร้ายจากต่างชาติตำรวจช่วยหนูอะไรไม่ได้เลยหรือจะให้หนูไปแจ้งความที่กรุงเทพกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางตำรวจก็จะบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำไปเลยทางคุณจอยก็เลยให้ลูกสาวนำภาพที่ถูกรุมทำร้ายไปลงโซเชียลเพื่อให้รู้ว่าฝรั่งกลุ่มนี้อาศัยอยู่ที่เกาะสมุยสิ่งที่ตนกลัวที่สุดตอนนี้คือกลัวเรื่องความปลอดภัยเพราะทราบว่าฝรั่งกลุ่มนี้เป็นมาเฟียอยู่ในพื้นที่เกาะสมุยซึ่งตนได้ข้อมูลมาจากเพื่อนในโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าฝรั่งชุดนี้มาที่เกาะสมุยและเป็นชาวออสเตรเลียผู้เสียหายกล่าวขณะที่ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังร้อยตำรวจเอกรวิณบุญโนรองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ากรณีดังกล่าวมีเหตุเกิดขึ้นจริงตนได้รับแจ้งความไว้แล้วพร้อมเปิดเผยว่าในคืนเกิดเหตุนั้นเป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันเกิดเหตุสถานบันเทิงดังกล่าวมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวนับพันคนและมีเหตุทะเลาะวิวาทกระทบกระทั่งกันหลายกรณีมีทั้งอุบัติเหตุทางท้องถนนและเหตุการณ์ลักทรัพย์ตลอดทั้งคืนซึ่งตนก็เดินทางไปตรวจจุดเกิดเหตุและรับแจ้งทุกเคสในส่วนของผู้เสียหายรายนี้หลังเกิดเหตุตนได้แจ้งให้ชุดสืบสวนประสานตำรวจท่องเที่ยวและตม.ตรวจสอบตรวจภาพกล้องวงจรปิดพร้อมออกหนังสือเพื่อเรียกตัวกลุ่มผู้เสียหายมาสอบปากคำและอยู่ระหว่างการติดตามตัวคู่กรณีและขอให้ผู้เสียหายใจเย็นๆนับกระทั่งวันนี้ผ่านมา10วันการทะเลาะวิวาทเป็นเรื่องปกติการอ้างว่าพ่อใหญ่ตัวเองรวยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันแต่สิ่งที่ประชาชนชาวไทยคาดหวังนั่นคือการได้รับความปลอดภัยและการคุ้มครองโดยทำงานอย่างเอาจริงเอาจังของตำรวจเรื่องนี้ถ้าตำรวจทำงานได้รวดเร็วไม่ปล่อยให้เวลาผ่านมาถึง10วันความเจ็บปวดทางร่างกายก็คงจะเยียวยากันได้ด้วยการดำเนินคดีที่รวดเร็วของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สืบจากข่าวรายงาน